สวัสดีค่ะ วันนี้จะไม่กินให้ดูนะ ถ่ายดูว่าวันนี้มีอาหารอะไรมั่ง วันนี้เหนื่อยเหนื่อย ก็เลยทำอาหารจะนั่งกินพักผ่อน วันนี้ไม่คุยนะจ๊ะ มี ทำสลัดปลาทูน่า ทำก็เหมือนยำปลาทูยำปลากระป๋องอะแต่ใส่ทูน่านั่นแหละใส่ผักที่มี ปลาอินทรี หั่นพริกกับ หอมแดงเติมลงไปอันเก่ามันกินหมดแล้ว ปลาส้มเพื่อนให้มายังไม่หมด ผัดผักน้ำมันหอย น้ำ พริก น้ำพริกนรก ปลาย่าง ข้าวอยู่ในกล่องเอามาอุ่น กินแค่นี้ละจ้า หิวหิวหิว ก็เลยว่าวันนี้ไม่นั่งกินให้ดูนะ สงสาร สงสารเพื่อนๆ <laughs> และอย่างตัวเองก็กินไม่ค่อยอร่อยอะกินไปคุยไปมันมันไม่อร่อย กินไปคุยไปมันจะติดคอ ก็เลยว่าถ่ายให้ดูดีกว่าของกิน อันนี้น่าจะเป็นมื้อเย็นเลย นะจ๊ะบนโต๊ะก็จะรกๆหน่อยนะจ๊ะ อาหารที่แม่นาจะกิน วันนี้ โอเค เดี๋ยวขอลงมือกินก่อนนะจ๊ะ โชว์อาหารให้ดู bye bye จ้า มาเห็นหน้ากันนิดนึง อุ๊ยอุ๊ย <laughs> กล้องกล้องหันหน้ากล้อง สวัสดีค่ะ bye bye นะคะ bye bye สวัสดี